ฮัลโหล สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Laos girl Official เนาะ หรือว่าช่องของน้องพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง สำหรับมื้อนี้น้องพัดกำลังเลิกงาน น้องพัดกำลังจะไปนั่งวินเนาะพี่น้อง ไปที่สถานี BTS เนาะ กรุงธนบุรี เพื่อไปที่ห้างไอคอนเนาะพี่น้อง คือ 2 มื้อแล้วน้องพัดบ่มีคลิปลง พัดก็เลยคิดว่า เลิกงานก็สิไปไอคอนสินะ ไปถ่ายคลิปสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ ย้านพี่ๆน้องๆคิดฮอดน้องพัดเนาะ จั่งใดมื้อนี้ก็เดินทางไปพร้อมกับน้องพัดกันเลย เฮาสิไปเที่ยวห้างไอค่อนสยามไปนำกันเนาะ มากันเลย
สำหรับการเดินทางไปยังห้างไอค่อนสยามของน้องพัดในมื้อนี้ พัดเองก็ได้นั่งวินมอเตอร์ไซค์เนาะพี่น้อง ไปตามถนนเจริญนคร แล้วก็มาเลี้ยวเข้าตรงถนนกรุงธนบุรีนี่เอง เพื่อจะไปยังสถานี BTS กรุงธนเนาะ ซึ่งในตอนนี้พัดก็อยู่ที่ถนนกรุงธนบุรีกันแล้ว อีกสักพักหนึ่งเฮาก็จะไปฮอด BTS เนาะ และในตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่สถานี BTS กรุงธนบุรีกันแล้วเนาะ พัดจะพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนขึ้นไปที่สถานีเนาะ เพื่อไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีทองอีกเทื่อนึง สำหรับตอนนี้เฮาก็กำลังจะย่างไปซื้อตั๋วเนาะพี่น้อง ไปกันเลย
สำหรับตอนนี้เฮาก็ซื้อตั๋วแล้วเนาะ ซึ่งรอบก่อนนั้นพัดมานั้นนั่งฟรีเนาะ แต่ว่ารอบนี้นั้นต้องเสีย 15 บาทเนาะ แต่ก็บ่แพงเลย มื้อนี้พัดกะด้วยความคิดฮอดคิดถึงเนาะ พัดกะสิไปนั่งรถไฟสายสีทองอีกเนาะ ไปนำกันเลย ไปนำกันเลย
สำหรับตอนนี้เฮาก็อยู่เทิงสถานีเนาะ รถไฟกำลังมาพอดีเลยพี่น้อง เฮาไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีทอง ไปไอคอนกันเลยเนาะ บ่ซักซ้าเสียเวลาเนาะ มื้อนี้พัดเว้าหลายแล้ว <laughs> ฮ่าๆๆ ส่วนระยะทางจากสถานี BTS กรุงธนไปยังสถานีเจริญนคร หรือว่าสถานีไอคอนสยามนั้นน่าจะประมาณกิโลกว่าๆเนาะพี่น้อง ซึ่งออกมาแป๊บเดียวเฮาก็จะฮอดที่สถานีเจริญนครกันแล้วในตอนนี้
สำหรับในตอนนี้น้องพัดก็มาฮอดที่สถานีเจริญนครแล้วเนาะหรือว่าสถานีไอคอนสยามนั่นเอง เดี๋ยวเราลงไปเดินห้างกันเนาะพี่น้องมื้อนี้ว่าสิสวยงามส่ำใด
ในตอนนี้เราก็ออกจากสถานี BTS กันเลยเนาะเพื่อย่างไปยังทางออกที่ 2 ซึ่งทางออกนี้จะเชื่อมต่อกับห้างไอค่อนสยามบริเวณชั้น 2 นั่นเองเนาะสำหรับตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณหน้าห้างกันแล้วเนาะต้องบอกเลยว่าใหญ่โตมโหฬารหลายเนาะพี่น้อง แล้วก็แสงไฟนี่บ่เว้าเลยหุ่งนะพี่น้องเอ้ยตบหน้าผากน้องพัดเลื่อมมงมงเลยเนาะเพราะน้องพัดลืมทาแป้งก่อนออกจากบ้าน <laughs>
สำหรับตอนนี้เราก็เข้าไปข้างในห้างกันเลยเนาะพี่น้องว่าห้างแห่งนี้จะใหญ่โตมโหฬารส่ำใดเนาะซึ่งหลายคนก็อาจสิเห็นแล้วเนาะแต่หลายคนที่เพิ่นอยู่บ้านเฮาเนาะหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดเพิ่นบ่ทันได้เคยเห็นก็มีเนาะพี่น้อง
สำหรับห้างไอค่อนสยามแห่งนี้แม่นเป็นศูนย์การค้าริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ยิ่งใหญ่อลังการแห่งหนึ่งของประเทศไทยเนาะซึ่งสถานที่ดังกล่าวนี้ตั้งอยู่ที่ถนนเจริญนคร แขวงคลองต้นไทรเขตคลองสานกรุงเทพมหานครเนาะซึ่งเป็นห้างที่อยู่ในโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์แบบผสมผสานในพื้นที่ 50 ไร่เนาะพี่น้อง สำหรับไอค่อนสยามแห่งนี้แม่นเปิดให้ใช้บริการเมื่อวันที่ 9 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2561 เป็นต้นมา ซึ่งเป็นห้างที่มีขนาดใหญ่หลายเนาะ มีพื้นที่ใช้สอยรวมทั้งหมดกว่า 750,000 ตารางเมตร
ตอนนี้พัดจะพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปชั้น3ก่อนเนาะเพราะว่าเราเข้ามาทาง เชื่อมต่อของรถไฟสีทองเนาะมันอยู่ที่ชั้น2เนาะพัดก็เลยขึ้นชั้น3ก่อนเนาะแล้วจังลงไป ริมน้ำเนาะพี่น้องตอนนี้เราไปชมวิวอยู่ชั้น3เนาะตรง Apple Store เนาะหลังคาแล้วพี่น้องไปชมวิวข้างเทิงเนาะ
ภายในพื้นที่ 750,000 ตารางเมตรของห้างแห่งนี้ แม่นประกอบด้วยหลายภาคส่วนเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นร้านค้า ร้านอาหาร จุดชมวิว โรงหนังเนาะซึ่งตอนนี้พัดก็พาทุกคนมาที่ไอค่อนสยามพาร์คเนาะเป็นจุดชมวิวนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีอาคารที่พักอาศัยเนาะสองตึกนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าอาคารแมกโนเลียริเวอร์ไซด์เนาะซึ่งเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยในปัจจุบันนี้เนาะ ในเวลานี้ก็จะเป็นใกล้ๆช่วงเทศกาลตรุษจีนเนาะพี่น้องเพิ่นก็จะตกแต่งแสงไฟเนาะบ่ว่าจะเป็น รูปมังกรเนาะนี่อันนี้ก็เป็นตัวหนังสือแบบจีนเนาะพี่น้องคือใกล้เทศกาลตรุษจีนเพิ่นก็จะมีไฟตกแต่งตามเทศกาลต่างๆเนาะ ເຊິ່ງການเดินทางมายังห้างแห่งนี้ก็บอกเลยเนาะพี่น้องว่า ถ้ามีรถยนต์ก็ขับรถมาเองนั้นมีที่จอดรถกว่า 5,000 คันเนาะ ส่วนการเดินทางแบบอื่นๆก็เป็นรถไฟฟ้า BTS สายสีทองเนาะ ที่เชื่อมมาจากสถานีกรุงธนบุรี แล้วก็เป็นเดินทางมาทางเฮือ เพิ่นก็จะมีเฮือไว้ให้เฮาใช้บริการฟรีเนาะ มีทั้งหมดสี่ท่าด้วยกันเนาะ ท่าเฮือสาทร ราชวงศ์ สี่พระยา วัดม่วงแคเนาะ ซึ่งอันนี้เพิ่นจะให้บริการเฮาฟรี สำหรับมื้อนี้พัดก็จะนั่งเฮือฟรีกลับไปที่สาทรเนาะพี่น้อง
ตอนนี้พัดก็ย่างเมื่อยแล้วเนาะทุกคน พัดกำลังมานั่งรอท่านั่งเรือฟรีเนาะ ไปที่สะพานตากสินนั่นเองเนาะ เพราะว่าพัดสิบ่กลับทางเก่าซี้นะ สิวนไปทางสะพานตากสินเนาะ แล้วก็นั่งรถเมล์กลับเอาเนาะพี่น้อง <laughs> แนวใดก็ได้เนาะ เพราะว่าไปทางเฮือก็ฟรีพี่น้อง
และในตอนนี้เฮือก็ได้มาแล้วเนาะพี่น้อง พัดกำลังจะลงไปนั่งเฮือเพื่อไปยังท่าเฮือสาทรนั่นเอง สำหรับภายในคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าพัดเว้าข้อมูลอันใดผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยนำเนาะ สำหรับข้อมูลก็อาจสิบ่ครบถ้วนเท่าที่ควร จั่งใดก็ต้องขอโทษนำหลายๆ เด้อ สำหรับตอนนี้พัดก็มาฮอดที่ท่าเฮือสาทรกันแล้วเนาะ
เอาเนาะทุกคน สำหรับคลิปที่น้องพัดพามาเที่ยวไอคอนสยามในมื้อนี้กะจบไปแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าอันใดผิดพลาดประการใด พัดต้องขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้เนาะ จั่งใดก็คิดฮอดคิดถึงกันแน่เด้อ ถ้าบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง บางทีก็บ่มีเวลาไปถ่ายคลิปเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็มีคลิปสวยๆ งามๆ บรรยากาศยามกลางคืนของห้างไอคอนสยามนี่แหละเนาะ มาต้อนมาฝากทุกๆ ท่าน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวเฮ็ดคลิปต่อไปนำ สำหรับมื้อนี้ต้องกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย